สวัสดีค่ะเหล่าอากาเซ่เตรียมตัวกันให้พร้อมนับถอยหลัง GOT7 HOMECOMING 2022 FANCON นับเป็นข่าวดีสำหรับเหล่าอากาเซ่ทั่วโลกที่ GOT7 เตรียมจัดแฟนคอนสุดยิ่งใหญ่ GOT7 HOMECOMING 2022 FANCON ในประเทศเกาหลีใต้ พร้อมกับการคัมแบ็กพร้อมมินิอัลบั้มกลับสู่อ้อมกอดของอากาเซ่อีกครั้งหลังรอคอยมาอย่างยาวนาน โดยรอบนี้นอกจากจะกลับมารวมตัวกันแบบครบทีม GOT7 ยังได้จัดทำเว็บเพจหน้าโปรไฟล์ใหม่ สร้างแอคเคาท์โซเชียลมีเดียและช่องทางในการติดตามวงใหม่ทั้งหมด ให้แฟนๆได้ติดตาม อีกทั้งยังได้ขอบคุณแฟนๆทั่วโลกที่รอคอยการกลับมาของพวกเขากันมาอย่างยาวนาน ด้วยการจัดงานแฟนมีตติ้ง HOMECOMING 2022 FANCON HOMECOMING with I GOT7 ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 21 และ 22 พฤษภาคม 2022 ที่ SK Olympic Handball Gymnasium ในโซลเกาหลีใต้ ในขณะเดียวกันแม้งานจะจัดที่เกาหลีใต้ แต่แน่นอนว่ามีความพิเศษสำหรับเหล่าอากาเซ่ชาวไทย ที่ผู้จัด CM Live บริษัทน้องใหม่ในเครือ CMO Group ไม่พลาดที่จะนำเข้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในครั้งนี้มาให้อากาเซ่ไทยได้รับชม ผ่านทางออนไลน์ โดยอากาเซ่ไทยสามารถจองบัตรรับชมงานรอบออนไลน์ ที่จะมาพร้อมกับซับไตเติลไทย ได้อย่างสะดวกสบายผ่านทุกช่องทางของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ เริ่มจำหน่ายบัตรในวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป บัตรราคา 1,180 บาท พร้อมสิทธิ์การรับชมย้อนหลัง เพื่อนๆ คนไหนต้องการจับจองก็สามารถเข้าไปตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ